อันนี้เป็นเครื่องเอ้านะครับก็ของคนไทยครับผมเป็นทีมออกแบบนะครับที่เมื่อตรงนันสักเกือบ15ปีที่แล้วนะครับอย่าต้องแฝงแส่งซองอ้องเซลุยเซลุยเดลิกิปกี่แฝงเดลเดซังตอนนั้นก็ยังไม่ตอนนั้นก็ยังไม่มีคูโบต้าเลยแม้แต่คันเดียว เกาส่อ a ง a อดกุบดะท e ่คว a i ยังเส็จแล้วเราก็ทาของเราเองใช้นะคะ le, รับแล้วก็มีโรงงานชาวบ้านเนี่ยเป็นปู่เนี่ยราก็ส่งเสริมให้ช่างปู่เล็กๆเนี่ยทกันทากันเองมีเครื่องจักรเล็กๆหน่อยก็สามารถทำเองได้ไนละมุดเ a นเวลาด้าน d นละมุดนอพ s าไป t ลยสูตรที่ทุกส On ดา e a donné, euh, เดิม mm hmm. ทีก็ยังเป็นคันเล็กอยู่ Avant <cette> นะ <C' est S 1> ต้อง <c' est S 1> ใช้ <c' est S 1> เครื่อง <est> ยนต์ประมาณร้อยแรงมา้า uh, mm hmm. ตอนนี้คันที่ใหญ่ที่สุดก็หน้าตรงนี้ก็กว้างกว่านี้สเท่าเดือดกล้องแมตต์นองเดอร์เซโมเดล่าแมตตนงอิลิอาเฟีลาลากชัวอันเดอคัมมาสช์ละเดฟัวเดฟัวกลองคืออะไลองคืออใช้เครื่องยนต์สามแรงมา้า แห a v ลิมเตอร์ก uh, ็ต uh, ัโกก็ค hmm. in so hmm, um ันใหญ่ก็ทำงานเหมือนกับทำงานเหมือนกับอื่นๆก็คือมีตัวนี้ก็คือเห็นไหมข้าวล้มมันก็สามารถดึงขึ้นมาได้อยู่ในน้ำมันก็ดึงขึ้นไม่ได้ตัวลีวในที่หมุนเนี่ยเดองหดัวล่ะเดามาซะาลาเซองนเ่แม้เสตเบย์ดังโล่เคามาเซสลงน้าลงอะไรต่างแล้วก็มีดตัด เน่ม uh, ีมีแต่เล่ย้วเอ่่้่ปี่ะ่องต้นต้นเหรอมายไมยดองล่ะดองทะเล่ะัใครมปอง่กคูปมงดไม่ซลเพื่อนฮะไม่ซ่เ็แต่แล้ไอไเกี๊ยวนี่ก็จะรวมข้าวเวลาแมกเกซ่ไปเลยซ่าเฟสทุกเน Euh, la paille avec les pieds à l'intérieur. <laughs> oui, le sens sens de spirale. Ça fait passer ça par là au milieu. Le centre passé par euh, comme le tapis là. Ça passe à l'intérieur. Il y a des pêcheurs. C'est comme le battage. Hein. Hein. La, la machine à battre à, bat à l'intérieur. Il y a des pêcheurs. แยกพ่นฟางออกเอาฟางออกพ่นฟางออกเดี๋ยวเราจะทิ้งต่วชุดติลีอัลไตอัลเเดร์เข้าที่โดนนวดแล้วมันจะลงมาข้างล่างตรงนี้เด็กแกลงเส้นลายพิซซ่าจอัลเเดร์สูงลงมาลงนี้แล้วก็จะถูกดูดขึ้นอย่างนี้เด็ดพีสบายแอสเตอร์ซูซี่อ่าใช้ลมใช่ไหมอ่าไม่ไว้ปิดเกียวปิดเกียว กลียวเปนเกี่ยวอ็อเกอร์เซอเนตเกียวซีอซีปก่เซีสปีัเฟมเต้เลี้ยวเขานี่เลส่งเข้าไปในถังจุกนน้ตริมมอเตช่วงราตรีนี้อันนี้เก็บข้าวได้เท่าไหร่พี่ถังเนี้ยสตันครึ่งสองสองพันากิโลเดอมินเซนงกิโลกรัมใส่เยเดอเวสต์ั พอมาถึงแล้วเดี๋ยวตอนเอดมีสองตันครึ่งเดอตอนเอดมีเซเดมนสองเดมีนสองเดอมีเนสองเดอมีเส้สองดสองพันเนสองคือหาร้ เสร็จแล้วก็มีท่ออีกอันอยู่ฝั่งนู้นเด็กี่ยังก็โน้ตคอนโดอยู่คอนโดนะแล้วตู้อยู่กับซาถ้าเราไม่รีบแม่ซูหรือก็ไม่ยงถ้าเราไม่รีบกลับบ้านเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาต้องหันรถมาด้านนี้แต่เราก็สิบร้อยจะจอดอยู่ข้างบนนี่เรื่องคำย้งว่า

เลยน้ำได้เลยแล้วเลดชช์นี่ลสามารถไปใช้นทุก่พวกพวกล้อพวกอะไรนี่ขับด้วยไฮดรอลิกที่งระบบไฮดรแล้วก็ลูลมเอาไว้ทำอะไรพัลมอออมจะไม่โดนหน้าคนขับ

ยังไงก็ได้เอาติดวมาก็ได้ไหมเอ้ตรงนี้ไม่ใชสั่ง่อเดี๋ยววันีาอนเคอไรแล้วมูยส์บังคับที่นี่แล้วก็ตยดังตู้ส์บังคับ่น่ก็อ่สังสบงที่นี่แล้วกติดตั้งตู้ส์บงค่นี่กติงสยงคม่นี่แล้วก็ติดต้งตสบงี่นี่แล้วก็ติเตั้งตู้ส์บงั่นี่แล้วก็ดูงี่นี่้มกตง้สบ่คี่นี่้ิงต viser d'ouvrir au camion devant nous